สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลยูโร 2020 นะครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ทีมชาติอังกฤษ ลงสนามในนัดแรกไปนะครับหนึ่งในนักเตะที่แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวเลยนะครับใครๆก็พูดถึงชื่อเขานะครับ นั่นก็คือแคลวิน ฟิลลิปนะครับกองกลางจากทีมลีดยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ซึ่งแกเรธ เซาเกต ส่งลงสนามเป็นตัวจริงเลยนะครับ ในเกมที่พบกับโครเอเชีย แล้วก็โชว์ผลงานสุดยอดครับ เล่นทั้งเกมรุกเกมรับนะครับ แล้วก็แอสซิสต์ให้กับราฮิม สเตอร์ลิงยิงประตูชัยในเกมนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าหนุ่มวัย 25 ปีคนนี้ไม่เคยติดทีมชาติอังกฤษมาก่อนเลยแม้แต่ชุดเดียวนะครับ คือกระโดดขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ปีที่ผ่านมาก็โชว์ผลงานได้ดีกับสโมสร อย่างไรก็ตามครับ ตอนสมัยเป็นเด็ก เขาเคยถูกคุณครูบอกให้เลิกเล่นฟุตบอลมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้มามุ่งมั่นกับการเรียนแทนนะครับ เรื่องราวของเขาถือว่า น่าสนใจมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ สำหรับเควินฟิลลิปนะครับ เขาเกิดที่เมืองลีดส์เลยนะครับ เป็นคนเมืองลีดส์เลยตั้งแต่กำเนิดนะครับ ตอนเด็กๆก็เหมือนเด็กทั่วไปนะครับ ชอบออกไปเตะฟุตบอลตามถนน จะเล่นกับพี่ชายนะครับ จนมืดค่ำคล้ายๆวัยรุ่นบ้านเรานะครับ โดยที่แน่นอนว่าเขาเป็นกองเชียร์ของลีดยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ไอดอลของเขานะครับก็คืออลันสมิธนะครับ อดีตศูนย์หน้าของทีมยูงทองนั่นเองนะฮะ ซึ่งตอนเด็กเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะครับ บอกว่าตอนที่ได้เสื้อตัวแรกเนี่ยเป็นเสื้อลีดนะครับ เขาได้เสื้อสีเหลืองนะครับ ยุคที่ลีดใช้สปอนเซอร์คาดหน้าอกเป็นสตรองโบนะครับ แล้วก็ด้านหลังแน่นอนปักชื่อของอลันสมิธนะครับ ส่วนเส้นทางของฟิลิปเนี่ยในการเข้ามาอยู่ทีมลีดยูไนเต็ดนะครับ เริ่มตอนอายุ 14 ปีนะครับ ต้องย้อนกลับไปตอนอายุ 12 ขวบนะครับ เขาไปเล่นให้กับทีมเวิร์ดลี่จูเนียร์นะครับ เป็นระดับโรงเรียน แล้วก็จากนั้นย้ายไปเล่นให้กับทีมฟาสลี่นะครับหนึ่งฤดูกาล แล้วมีอยู่วันหนึ่งครับเควินฟิลิปเนี่ย เดินทางไปดูทีมเก่าครับเวิร์ดลี่ลงแข่งเกมในบ้านนะครับ แต่ปรากฏว่าเกมนั้นตัวไม่พอครับตัวขาดพอดีนะครับ เขาก็เลยให้เควินฟิลิปเนี่ยลงมาเล่น แล้วฟอร์มไปเข้าตาวอเตอร์สวีนี่นะครับ ซึ่งเป็นแมวมองของลีดยูไนเต็ดนะครับ ก็เลยติดต่อให้เควินฟิลิปเนี่ยไปเล่นให้กับลีดซิตี้บอยส์นะครับ ซึ่งเขาก็ได้ไป test กับทีมลีดซิตี้บอยเนี่ยอยู่ 6 สัปดาห์นะครับ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเขาในการได้เซ็นสัญญานะครับ ซึ่งทางคุณแม่ของเควินฟิลิปเนี่ยก็หนุนลูกชายเต็มที่เลยนะครับ ก็เลยเขียนจดหมายไปที่โรงเรียนนะครับ เพื่อจะให้ลูกชายเนี่ย ออกไปเดินตามความฝันนะครับ ไปเล่นกับทีมลีดที่เขาเชียร์มาแต่เด็ก แต่ว่า ทางโรงเรียนเนี่ยไม่คิดว่าเควินฟิลิปจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้นะครับ แล้วก็เหมือนโรงเรียนจะไม่ยอมปล่อยตัวให้ไปอยู่กับทีมลีดซิตี้บอยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วคุยไปคุยมาทางโรงเรียนก็ยอมนะครับ เขามองว่า เควินฟิลิปเนี่ย ไม่มีทางจะเป็นนักเตะอาชีพได้นะครับ มาตั้งใจเรียนดีกว่านะครับ หลังจากนั้นเควินฟิลิปนะครับก็ได้โอกาสเล่นให้กับลีดยูไนเต็ดนะครับตอนอายุ 19 ปี ในฤดูกาล 2014-2015 นะครับ สมัยนั้นลีดเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะครับ ก็ได้โอกาสลงเล่นฤดูกาลแรกเนี่ย ลงสนามไป 2 นัดยิงได้ 1 ประตูนะครับ พอหลังจากนั้นก็เริ่มได้รับโอกาสมากขึ้นนะครับ สุดท้ายครับเขาใช้เวลา 6 ฤดูกาลนะครับ พาลีดยูไนเต็ด กลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้นะครับในฤดูกาล 2019-2020 นะครับคว้า พาลีดเป็นแชมป์ของเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนั่นเองนะครับ ซึ่งพอหลังจากพาลีดคว้าแชมป์แล้วปรากฏว่าแกเรธ เซาเกตนะครับตัดสินใจ เรียกตัวเจ้าหนูรายนี้มาติดทีมชาตินะครับโดยที่ยังไม่เคยเล่นพรีเมียร์ลีก แม้แต่เกมเดียวมาก่อนนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเองครับ1สัปดาห์เนี่ยปรากฏว่าทีมชาติจาไมกานะครับ ได้ทาบทามให้กับเควินฟิลลิปเนี่ยมาเล่นให้กับทีมชาติจาไมกา นะครับจากการที่เขาเนี่ยก็มีเชื้อสาย มาจากทางคุณพ่อนะครับคุณพ่อเนี่ยมีเชื้อสายจาไมกาส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นคนไอริชนะครับแต่ว่าเขาเกิดในอังกฤษก็โชคดีไปครับที่เควินฟิลลิปไม่โดนตัดสินใจนะครับ สุดท้ายก็ตัดสินใจมาเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษ นะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือไม่เคยเล่นทีมชาติเยาวชน มาแม้แต่ชุดเดียวนะครับนี่คือการ ก้าวกระโดดขึ้นมาเล่นทีมชาติชุดใหญ่เลยซึ่งเขาเป็นนักเตะลีดส์ยูไนเต็ดที่ถูกเรียกติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับคนสุดท้ายที่ถูกเรียกติดเนี่ยก็คืออารันสมิธไอดอลของเขานั่นเองนะครับแล้วก็มาเป็นเควินฟิลลิปนี่เองนะครับ ซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาก็โชว์ผลงานได้ดีนะครับลงสนามในพรีเมียร์ลีก 29 นัดยิงไป1ประตู กับอีก2แอสซิสต์นะครับก็พาลีดจบฤดูกาลแบบสบายๆนะครับที่อันดับที่9นะครับ แล้วก็ มีชื่อติดทีมชาติอย่างต่อเนื่องนะครับจนสุดท้าย ถูกเลือกมาติดชุดยูโร 2020 ในครั้งนี้นะครับซึ่งในการลงสนามนัดแรกเนี่ยโอ้โหถือว่า โชว์ฟอร์มได้อย่างครบเครื่องนะครับเกมรุกเกมรับได้หมดแล้วก็แอสซิสต์ไป1แล้วด้วย นะครับก็เดี๋ยวติดตามดูครับว่าเควินฟิลลิป ผลงานในยูโรจะเปรี้ยงปร้างแค่ไหนนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้แน่นอน บรรดาทีมใหญ่จับตามองเขาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ต้องดูว่า จะได้อยู่กับลีดส์ยูไนเต็ดไปอีกนานแค่ไหนนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบ ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ